พี่หมื่นไปซื้อของคนเดียวอีกแล้ว ไปธุระ โอ้โห ดู ดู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  โอ้ยไอติม ได้ไอติมมา โอ้ ดู ดูสามีของฉัน ดูสามี เห็นไอติมลดราคา โอ้ยนอ เพื่อนเพื่อนนึกว่าไปเห็นเขาพูดว่าไอติมลดราคา ร้อยกว่าบาท ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยเออเรียกยายมาบอกว่าเท่าไหร่ นึกว่าไปไปซื้อไปธุระ นึกว่าซื้อมาอันเดียว เท่าไหร่เนี่ย ห้าอันเหรอ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวเอาไปลงไปแช่ก่อน ขุดมันฝรั่งไปทำกับข้าวให้พี่หมื่นก่อนเพื่อนๆ กินก็แข็งแข็ง ขุดก่อนนะ เพื่อนเอ้ยทิมเอาทิมเอาแต่ ทิมเอาทิมเอา ดูดิ เสียดายเด้ มองไม่เห็นเนาะ ฝนตกมาวันก่อนเปียกหน่อย เดี๋ยวก็จะทิมเอาเอง ไหนล่ะหัวโน่นต้นอยู่ด้านโน้น ปีนี้ยายรู้สึกว่ามะเขือไอ้มันฝรั่งยาย เออ โตแบบว่า ไม่ค่อยคละเท่าไหร่ เสมอ เสมอกันนะนะ ไม่ค่อยมีแบบเล็กๆแบบนี้ไม่ค่อยมีเนาะนี่ จะมีแบบเนี่ย เสมอกัน เสมอต้นเสมอปลาย ปีที่แล้วแบบมีอันเล็กๆเยอะเลย นี่เห็นไหม มัน มีแบบ มันไม่เยอะแต่มันเสมอกันดีจังเลย เห็นไหม ถ้าปีก่อนนั่นนะมันจะมีแบบ เล็กๆแบบนี้เยอะเลยนี่ นะ หัวหนึ่ง หัวหนึ่งนะคะเนี่ย มีอีกปะ มีไม่เยอะแต่ว่ามัน เสมอต้นเสมอปลายดีจังเลยนี่ เห็นไหม ได้ละ แล้วยายจะขุดแถวนี้ให้หมดวันหลัง ขุดไปเรื่อยๆ ทีนี้ดินสวยๆ ยายก็จะเอาพวกผักสลัดมาโรยทิ้งไว้ นี่ เพราะว่าดินไม่ได้ทำอะไรแล้ว เอาผักสลัดผักชีมาโรยไว้ ต้มหมูรมควันใส่ ผักกาดดองกะหล่ำดองกะหล่ำดองกะหล่ำดองที่ยายทำ เนาะ ดองแบบดองเกลือนะ ยายไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนต้มต้มในหม้อแรงดันให้มันเปื่อยๆเนาะ แฟนยายจะกินวันช่วงนี้จะกินอะไรที่แบบนิ่มๆไว้ก่อนเพราะว่าไปถอนฟันมานะ เนี่ยต้มให้มันเปื่อยเลย มันฝรั่งไม่ทันแล้วเที่ยงกว่าแล้วแฟนยายก็เลยบอกเขาจะกินกับขนมปังเนาะ กำลังปอกอยู่ต้มไว้กินตอนเย็นไม่เป็นไร จริงเราก็ไม่ได้กินตรงเวลาหรอกแต่วันนี้มีนัดเขาจะมาทำทำไอ้ ตั้งแผงโซลาร์เซลล์เนาะแฟนยายก็เลยรีบกิน รีบนอน <laughs> รีบนอน สักชั่วโมงหนึ่งเนาะ นี่เสร็จแล้วง่ายๆนะคะ อร่อยไม่ต้องปรุงอะไรเลย เปรี้ยวหวานเค็ม มัน เพื่อนๆขนาดฝนตกดู ดินแห้ง ดูมะระ จะเก็บมะระโอ้ย เอาไว้เอาเมล็ดบ่ ใช้ได้ไหมเมล็ดเพื่อนๆ เมล็ดที่ว่า ไม่รู้ว่าตาตาอะไรนะใครรู้บอกยายหน่อย ตราอะไรนะโลกสอนอะเมล็ดเขาใช้ได้ไหม ดูเหลืองไม่สวย ถ้าเราเอาเมล็ดเขานะจะใช้ได้ไหม อันนี้ไม่รู้ตราอะไรนี่ นี่อันนี้ใหญ่มากเลยยายจะเอาไว้เอาเมล็ดเนี่ย กินไม่ทันละ <laughs> กินไม่ทันแล้วมะระนี่ แล้วขอรดน้ำก่อน รดน้ำผักก่อนว่าจะตัดแมงลักไป เก็บไว้ อยากกินขนมจีนก็ไม่ว่างได้ทำ อ่ะอยากจะตัดยอดแมงลักเนาะมันเยอะเกิน นี่ อันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ต้นนี้ เดี๋ยวจะตัดทิ้ง วันก่อนต้นนี้ก็เหมือนกันยายก็ตัดทิ้งไป นี่ ถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะแก่ รีบตัด ข้างบ้านก็จะมาเอาก็ไม่เห็นมาเอาสักทีบอกรอให้ฝนตกอีกทีหนึ่ง เนี่ยยายก็เลยปล่อยปล่อยทิ้งไว้ราสเบอร์รี่เขาจะเอาไปปลูก แล้วยายขอตัดก่อนด้วย ได้ตั้งเยอะนี่เดี๋ยวจะเอาตรงนี้อีก หวาย ยายขอตัดก่อนเด้อ เยอะเลยเพื่อนๆเลย โอ้ยหอม อยากไปหมด <laughs> อยากเมนูไปหมด อยากกินนึ่งปลา อยากกินแกงเลียง อยากกินแกงอ่อม อยากกินขนมจีน <laughs> ไม่ได้ทำไม่มีเวลาทำกินก็ได้เอาเก็บไปแช่ก่อน เก็บไป แช่ฟิตไว้ก่อน รอให้มันออกมาใหม่ก่อน มันต้องได้กินสักวันหนึ่งแล้วนะ <laughs> แกงเลียงก็ร้อนเหลือเกิน ต้องกินตอนอากาศเย็นๆ ต้องกินตอนหนาวๆสดน้ำร้อนๆ แม่ถอนหอมออกสวยมากเลย ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ ถอนหอมออกไปสวยๆ พอ มีแต่อ่อนๆนะนี่มี สามกิ่งนี่แหละแก่นอกนั้นอ่อนหมดเลย เอาได้ทั้งหมดเลย แล้วไปเก็บไข่โอ้ยข้าวโพดเก็บข้าวโพดไปต้มกินดีกว่า ไหนๆก็ตัดแล้วเอาโหระพาหน่อย ไปลวกไหนๆก็ได้ตัดแล้ว อันนี้ไม่เยอะเท่าไรหรอกที่แก่นนในบ้านผัก แก่เยอะ นี่ อันนี้ด้วยนี่ ขอตัดก่อนเด้อ นี่เพื่อนๆกะเพรา กะเพรา โหระพาแมงลัก แมงลักใช้เยอะกว่าเพื่อนเลยเวลาแกงเวลาอะไรเนาะ โหระพาไม่เท่าไหร่อันนี้ก็น้อยลงมา ป่ะเดี๋ยวจะไปเก็บไข่ สี่โมงหรือยังสี่โมงมีนัด เขาจะมาทำแผงโซลาร์เซลล์ วันนี้ขาดฟองหนึ่ง สี่วันเลย ไปไหนอีกฟองหนึ่งล่ะ โอ้โห เลอะเทะเลยวันนี้ ทำไมทำเละเทะจัง เมื่อวานไม่ได้เก็บวันนี้รีบเก็บไปก่อน อยู่ข้างใน อยู่ข้างในอันนึง ว่า วันนี้ถ้าอะไรจะออกบอ ต้องได้เปิดเข้าออกเพราะว่าจะเก็บไข่ ไปไปเก็บข้าวโพดหน่อยนึงก็เข้าบ้านแล้วเพื่อนๆ เปิดไก่ไว้อย่ามาเข้าสวนยายนะ กินข้าวโพดต้ม แกะดูหลายวันละ เอาต้นมันไปให้กระต่ายเลยเดี๋ยวยายเขาเก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวจะเอาไว้สักสองฝักเอาไว้ทำพันธุ์ โอ้ย ยังไม่เห็นมานี่ได้มาหกฝักจะเป็นยังไงเนาะนี่ <laughs> เป็นยังไงนะ สวยหรือเปล่า โอ้สวยอยู่นะ นี่ มันจะหวานหรือเปล่าล่ะ นี่จะเอาไปต้มละ ไปต้มกิน โอ้ สวยสวยสวย ว้าว ตำนะคะตำตำตำ จะไปตำ ไม่คิดว่าเขาจะมี นั่นมันแก่แล้วยังล่ะ ยังไม่แก่หรอก กำลัง อร่อย ปกติแฟนยายไม่กินนะ แต่ปีก่อนนู้นมันหวานแกเลยกิน แต่ถ้าข้าวโพดข้าวเหนียวไม่ต้องเลย แกไม่กินมันไม่หวานยายก็ไม่กินข้าวโพดข้าวเหนียว ไม่ชอบกินมันไม่หวาน อู้ฝักสวยอ่ะ โอ้ เอาไว้อันหนึ่ง สองอันเอาไว้เอาเมล็ด ปีหน้าปลูกเยอะๆ ปีนี้จะปลูกเยอะอยู่แต่ว่า มัน ไม่ขึ้น ว่าอันนี้ไม่ค่อยมี อันนี้รีบ มีมีทุกอันนั่นแหละแต่ว่ามันรีบยังไงไม่รู้นี่ เอาอีกไหมอะแฟนยายจะกินไหมอะ พอแล้วแหละต้มแค่นี้ก่อน ดูก่อน ได้แล้วของกินแซ่บๆของกินแซ่บๆยั่วๆแซ่บๆ นะคะ ไปเข้าบ้านกัน ไปต้มข้าวโพดกินดีกว่า นี่ แซ่บๆยั่วๆกันจ้าทำขนมโอ้สาคูเปียกโอ้ยใส่ข้าวโพดอืม ถ้าแซ่บแต่ว่า ถ่ายรูปก่อน